สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่บริษัท Jamsai Publishing ค่ะ หรือที่เพื่อนๆรู้จักกันในนามสำนักพิมพ์ Jamsai นั่นเองค่ะ สำนักพิมพ์ Jamsai ตั้งอยู่ที่ถนนจรัญสนิทวงศ์เข้ามาในซอยจรัญสนิทวงศ์สามสิบเอ็ด นะคะ เพื่อนๆอาจจะเดินเข้ามาก็ได้ถ้าอยากออกกำลังกาย หรือไม่ก็นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างเข้ามาได้เลยค่ะ พอมาถึงหน้าสำนักพิมพ์แล้วเนี่ยซ้ายมือนะคะ รบกวนเพื่อนๆแลกบัตร Visitor นะคะ กับพี่รปภใจดีพี่นพดลนั่นเองค่ะ ต่อจากนั้นเมื่อแลกบัตรแล้วเนี่ยเดินตรงเข้ามาหน้าบริษัทเลยนะคะ ซ้ายมือที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยก็คือหลวงพ่อ Jamsai เราแวะไหว้พระกันสักนิดนึงนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลของเรา ซึ่งหลวงพ่อ Jamsai นี่นะคะ เป็นที่พึ่งทางใจของชาว Jamsai ก็ว่าได้เลยค่ะ เมื่อไหว้พระแล้วนะคะ เดินตรงเข้ามาต่อเข้าสู่เคาน์เตอร์ ด้านหน้าตัวออฟฟิศเลยนะคะอ่าค่อยๆก้าวหนึ่งสองสามอ่ากระจกใสๆอย่าเผลอใจเข้าไปชนค่ะ ทีนี้เราจะได้รับแอร์เย็นๆกันแล้ว ด้านหน้าเคาน์เตอร์นะคะ เราจะได้พบกับพี่พนักงาน Jamsai ใจดี นั่นก็คือพี่นกของเรานะคะ หากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยต้องการจะสั่งซื้อหนังสือหรือสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับหนังสือเนี่ยสามารถสอบถามได้ที่พี่นกค่ะ แล้วก็ เคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะ รับทั้งเงินสด แล้วก็บัตร Smart Purse บัตร Smart Purse เนี่ยเพื่อนๆจะได้รับ point ด้วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้เลือกว่าเราจะซื้อหนังสืออะไรเนี่ยซ้ายมือตรงนี้เลย จะเป็นด้านหน้าเว็บไซต์ของ Jamsai นะคะ เพื่อนๆคลิกไปที่ร้านหนังสือค่ะ ก็เลือกเลยนะคะว่าเราจะอ่านแนวไหนไม่ว่าจะเป็นแนวความรู้สึกดีที่เรียกว่ารัก Jamsai Love Series Dreamland of Love มากกว่ารัก Sweet Asian รวมไปถึง Magic Cafe แล้วก็ Magic Cafe Love ค่ะ เมื่อสั่งซื้อหนังสือแล้วเนี่ย เราก็นั่งรอนะคะ ตรงจุดบริการลูกค้าด้านหน้าอ่ะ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  ตรงด้านนู้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนต้องการที่แค่หนังสือโปสการ์ดรวมทั้งแผ่นพับใบปลิว เอกสารเอกสารที่เกี่ยวกับ Jamsai เนี่ยสามารถหยิบตรงนี้ได้ฟรีแบบไม่อั้นเลยนะคะ